วันที่นี่ทำไมตกสัตว์
แน่น่าเอ็นดูแต่น้องก้องแม่ไปไหนกันรับในตักตลอดเลย
มานั่นต่ำตมก้ากันได้หนังมันเนี่ยมันคุณ
มีไหมต้ม น่ากินไหมโอ้ไม่ไปชั่วตา ต้มกับเหนียวไปเร็วตรวจไก่ตรวจไก่ต้มตรวจไก่ต้ม
เดี๋ยว
ดูต้มโอ
ยิบ
อ๋อฮะเอาอย่างละ10
้
บาทด้วย
ยิบเด้งนะ
อ๋อ
เจอต้มมิตรตัว
โอ้
จ้า
ต้มกับข้าวเหนียวอย่างละ10 บาท ค่ะ
ยิบจังๆ
อ่ะ ลูกมันจะเจ๊ค่ะ
เดี๋ยวลูกโร่ลงว่ามันนิดว่างได้แล้ว
อ๋อนี่กันนี่ร้านนี้โรงงาน
มากับกุนดังนี่ก็เร็วตัวใหญ่ๆอยู่จักเป้ยก็เร็ว
เดี๋ยว เดี๋ยวไหวไหนเดี๋ยว
ลงมาแต่ลูกโร่ ซื้อ10 บาทอีกแล้ว
ดีที่มันนะครับ
อั่งเปากินกับคนเดียว10 บาท
มันก็จะแจกเลยมัน
เอาสักกี่ดิ
แน่ลูกแม่ตัวนี้แน่นอนเนี่ยตา
แจกเลยมันหลงไม่ดี
ต้อง
อ๋อก้อยแล้วแม่เออแม่ ก้อยก้อย ก้อยพลับอย่างนั้น ปีหรือนั่น ปีก้อยเลย
ติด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 พุ่นพุ่นพุ่น
เอาแม่รู้จักกันก็เร็วไม่ใช่แต่ปลาบ เราเลยแต่ไม่รู้จักนะน้องนะ แน่น้องก็แม่รับแต่เนื้อเลยแต่ได้ดูแต่ ไปไหนกันรับในตักแม่ตลอดเลยเด็กเนี่ยเด็กรับแต่ นี่เด็กเพิ่งปลดมัมเลยใช่ ปากอยู่กามัมเลย
นี่อะไรแม่นี่อ๋อ
ไม่ใช่นึกว่ามันถึงโก้ใหญ่ปีกนะ
เออคนราดคนราด
นู่นมันนำดูราอยู่กันเดี๋ยวมันว่า
แล้วแม่
มันรถเลย
ไม่เรื่องแรงหัวมุน เมื่อลืมมักเบียประกันลงไปแรกประกันก็ไม่ได้ที
นักเรียนประกัน
เบียประกันปัน30 บาท
ของก็ยัง
เอาเล็ก
โอ้ถึงที่นี่ไปโต้มือเดี๋ยว
มัน
โอ้ถึงอันนี้เกาไปเดี๋ยว
หรือว่าเจอที่เหล่าเป็นเจอไอ้เกล็บมาล่ะเป็นหนังลองเจอไอ้เกล็บแม่ก็จะ
ไอ้เกรไปปลาบ
แกไว้เอาไป
รำ
แกไว้เอาไปวันจันทร์ก็ได้ผมมันเหลือไปกันเลย
ได้ได้
ไม่แต่ว่ากับบ้านก็ไปให้ไปเลย
เออแค่นี้ก็เรากลับบ้านเร็วมั้ง เวไปเดี๋ยว
แต่วันจันทร์ฮะ
เวไปเดี๋ยว
มาไม่อยาก นั่นในไรเลยไม่อยากบอกเป็นในไรดาเบียไปให้แต่ก็แบบเซ็ตเลยฮะ
แต่เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้เกรไปปลาไปกูดกูตั้งชื่อเด็กนู้นบายปีเดี๋ยวกัน
แต่ว่าไอ้ล็อกโน่เอามาให้กัน
เรียกผมไปขึ้นในแม่ตะบานไม่ต้อง ปูนกัน อย่างโง่จังมือจังกูจังมา อยู่แม่เกียรติพ่อแม่มันไม่ดีพวกคนดีมันรุดไปเม็ดเนี่ย ก็ ดีตาก็ต้องมาทำเรื่องดี
โดยดังกว่านั้น
เออไปเอาไปทำได้ดีเพิ่งใส่ไม้ไปนี่ กี่รอยเราได้รอยอยู่แบบนั้น
เฮ้ย โอ้
เนี่ยไปเอาไป
ดังเหมือนนั่น
มันได้ใส่เลยดัง
ลงป้าไม้เลยมันอยู่หน้าแต่มันเหมือน ดีเด็ก
เปล่า น้องก็แม่ตื่นได้เด้อเด้อตึงบ้านเด้อ
รับเร็ว
รับจังนะ ตาแววขึ้นมาเลยนะ เออ น้องน้องหนังในรถกี่ชั่วโมงวะปะ
น้องก็
ได้น้องเด้อ ได้น้องได้น้อง ได้น้องเดินเด้อเด้อ รับจังลูกตึงบ้านแล้ว ตึงบ้านแล้ว รับในตักแม่ต้องเจอเลยนู่นนู่นเลย รับอยู่จังเลยรับอยู่ในรถ ยายกระตูดาเต็ดแล้วนะปอบกระตูดาเต็ดแล้ว ตึงนอนก็แม่อยู่ในรถนี่นี่นอนบนแม่อยู่ปะเนี่ย นอนนอนจังนะดูนี่ดอกแม่ได้ได้ได้นอนกราบอยู่ ที่จริงครับรถแล้วเลยผมมันด้วยอ้วยตัวอีกหนึ่งกันแล้วมากราบลาวปะนั่นนี่ ตึงเตือนต่างกราบเลยทีนี้ เพราะว่าน้องขับรถร้องนั้น ไม่ใช่มันปลดได้หอยๆแล้วบอกขับรถร้อง บาจะกราบ เนี่ยแต่ก็หวังบาจะกราบ บาจะกราบบังเปาจะกราบ เนี่ยเด็กรับเลย ตื่นเนี่ย น้องก็ไม่ตื่นเนี่ยดู นะ ตื่นเช้าล้างหน้าแปรงฟัน รับประทานอาหารเร็วไว แต่งตัวให้สะอาดอย่ามัวช้าลำพิไล อ๋อไม่ใช่ลองมันนั่นนะหรอกก็ลองมันปื้อหรอก แต่แม่ลองไม่เป็นนะลูก ตื่นเช้าล้างหน้า แปรงฟันเป็นนั้นไหม ตื่นเช้าไม่ใช่หรอแล้วมันลองมันปื้อลูกน้องลองให้แม่ฟังไหม ตื่นเช้า อาบน้ำ ถูฝ้าแปรงฟัน มันลองมันปื้อเนอะแม่ลองไม่เป็นเลย ตื่นเช้า ล้างหน้าหยิบแปรงมาและถูฟัน อาบน้ำเช้าเช้าทุกวัน รีบรับประทานอาหารเร็วไว แต่งตัวนั้นไหมลูก <laughs> แต่เป็นลองเหมือนเปื้อน้องก็ลองให้แม่ฟังนะลูกแม่ลองไม่เป็น ดังนี่นะดังไปเด้อ คนกัน มันลองเหมือนปื้อลองให้แม่ฟังเลย ลองแม่ฟังเลยลูก ตื่นเช้าล้างหน้าหยิบแปรงมาและถูฟันไปไหน อาบน้ำเช้าเช้าทุกวัน
นั่นเรา
รีบรับประทานอาหารเร็วไว แต่งตัวให้สะอาด อย่ามัวช้าล่ำพิไล ถึงอะไรเหรอทีนี้
ล้างหน้าแปรงฟันเร็วไว
มันไหม
ล้างหน้าแปรงฟันเร็วไว
อย่ามัวช้าล่ำพิไล ถึงอะไรเหรอวะ อย่าไอ้ไก่มาขโมยไก่ใน รังไก่ ไล่รังไก่บันนั้นไหมลูก อย่ามัวช้าลำพิไลอย่าให้ไก่มาขโมยไข่เป็ดในเล้าไป อาบน้ำไม่ไวไปโรงเรียนวันนั้นไหมลูก ก็มันลงมันเปื้อลูกตอนจบแม่ก็ลงไม่เป็นเลย
มันโมกมาแต่ได้
ตื่นเช้า
นะเขาประกันอยู่
ล้างหน้าหยิบไปมาแล้ว
ก็เจ็บปันนี้
อาบน้ำเช้าเช้าทุกวันแล้วรับประทานอาหารเร็วไว
วงนานลบเลย
แต่งตัวให้สะอาด อาโมชาลำที่ไทย และบ้าเรียกไปโรงเรียน
โอ้โห ไปโรงเรียนอันนี้แหละ แม่จับไม่เป็นอยู่เลย เก่งลูกไปลงเป็นนักเลย ถึงบ้านแล้วไปลูกไปลูกไป ถึงบ้านแล้วไป ถึงบ้านแล้วค่ะ เก่งเลยแล้วแม่ลูก โอ้ยโอ้ยว่ะ เยอะนะเยอะนะ เยอะนะเยอะเบื่อแล้ว
เออแม่เจ้าว่ายากต้มมือจากตาไม่ต้มเลย
เยอะแล้ว เยอะนะ
จากโดน
มาเจอน้องเยอะเบื่อแล้วเยอะนะเยอะนะ เยอะน้องก็ยืดตัวเลย